ชวนคุยเรื่องของเศรษฐกิจธุรกิจนะคะ วันนี้เรามาโฟกัสที่อุตสาหกรรมโรงแรมค่ะ ล่าสุดเราได้ยินเรื่องของการฟ้องร้องเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งทางสมาคม โรงแรมไทยฟ้องศาลปกครอง กรณีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทต่อวัน ทำไมถึงขั้นต้องฟ้องศาล เดี๋ยวเราไป พูดคุยกับนายกสมาคมโรงแรมไทย คุณเทียนประสิทธิ์ไชยภัทรานันท์ ตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ คุณเทียนประสิทธิ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห นานๆครั้งถึงได้ยินเรื่องของการที่สมาคมเนี่ยไปฟ้องศาลแบบนี้ค่ะ อย่างกรณีที่ขึ้นค่าแรง สี่ร้อย บาทเนี่ยนะคะ คือทำไมถึงขั้นต้องไปฟ้องศาลปกครองคะ
คือจริงๆทางที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยเขาใช้คำว่านำเรื่องไปให้ศาลปกครองตรวจสอบความชอบด้านกฎหมายนะครับ แต่ว่าใน
เรียกว่าฟ้องก็คือฟ้องใช่ไหมคะ
<laughs> ก็ก็คงอย่างนั้นนะ แต่ว่ามันจะดูแบบแหมเข้มข้นไปนิดนึง แต่ก็ก็ก็เรียนว่าเอ่อทางสมาคมอะนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นเนี่ยจุดเริ่มต้นคือพอมีเอ่อประกาศของคณะกรรมการ ค่าจ้างเนี่ยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนฉบับที่ สิบสี่ เนี่ยก็ปรากฏว่าในประกาศเนี้ยเอ่อข้อสองวงเล็บหนึ่งเนี่ยระบุว่าเอ่อประเภทกิจการโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรมเฉพาะโรงแรมประเภทสองประเภทสามและประเภทสี่เนี่ย ใน ท้องที่ทุกจังหวัดนะครับต้องจ่ายที่สี่ร้อยบาท
นี่คือโรงแรมอะไรนะคะ สองสาม
ประเภทที่สองประเภทที่สามและประเภทที่สี่ครับประเภทที่สอง
คือโรงแรม ค่ะ
ประเภทที่หนึ่งไม่โดนคือโรงโรงแรมที่มีห้องพักอย่างเดียวไม่เกินสี่สิบเก้าห้อง
อ๋อ
นะครับประเภทที่สองก็คือเกินสี่เกินสี่สิบเก้าห้องหรือมีร้านอาหารนะครับ
อืม
ส่วนประเภทที่สามก็จะมีสถานบริการประเภทที่สี่ก็เอ่อมีห้องประชุมสัมมนาครับ
อืมค่ะอันนี้
โดยโดยกำหนดว่าเป็นอัตราสี่ร้อยบาทเท่ากันทั่วประเทศ
ค่ะสองสามสี่เนี่ยโดนสี่ร้อยบาททั่วทั่วประเทศ
ใช่ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยเรา เราศึกคือหนึ่งเบื้องต้นเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจริงๆตัวประกาศเนี้ยถ้าไปดูในรายละเอียดเนี่ยตอนท้ายเขาก็จะมีตารางเหมือนทุกครั้งว่าจังหวัดไหนเท่าไหร่นะครับมีเป็นสิบเจ็ดหมวดผมยกตัวอย่างอันดับสุดท้ายเนี่ยคือสามร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะครับมีจังหวัดจังหวัดนราธิวาสปัตตานีแล้วก็ยะลานะครับซึ่งซึ่งสามจังหวัดเนี้ยถ้าเขาเฉพาะโรงแรมเนาะอันอื่นไม่โดนถูกไหมฮะ อันอื่นไม่โดนเนี่ยก็จะมาจ่ายสามร้อยสามสิบเจ็ดแต่พอเป็นโรงแรมปุ๊บต้องไปจ่ายที่สี่ร้อยบาทมันจะแพงกว่าคนอื่นอยู่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์กว่าๆ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเราก็มีบอกว่าเอ๊ะจังหวัดเหล่านี้เนี่ยที่ที่เอ่อค่าแรงต่ำๆไม่ว่าจะเป็นตรังน่านพะเยาแพร่กับสามจังหวัดภาคใต้อย่างเงี้ย
อืม
ธุรกิจของเขารายรับของเขาในด้านการท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนเลยว่า เขามีกำลังที่จะไปจ่ายสี่ร้อยซึ่งแพงกว่าแรงงานประเภทอื่นนะครับ
อืม เป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวน้อยใช่ไหมคะ
ก็ด้วยครับ แล้วก็เราเราก็เลยพอพอเอ่อนายกแต่ภูแต่ละภูมิภาคเนี่ยส่งหนังสือมาถึงสมาคมส่วนกลางนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นความเดือดร้อนของหลายๆจังหวัด เราก็เลยเอ่อพิจารณาคุยกันในบอร์ดครั้งแรกก็ให้เสนอให้เอ่อมีการประชุมวิสามัญแล้วก็ลงคะแนนเสียงว่าเห็นด้วยที่จะให้ทางสมาคมเนี่ยดำเนินการต่อส่งให้เอ่อศาลปกครองช่วยพิจารณาในข้อนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาศึกษาว่า เอ่อคณะกรรมการค่าจ้างเนี่ยในพรบ ตรงนี้เนี่ยมาตราที่ แปดสิบเจ็ดเนี่ยระระบุไว้ว่า เอ่อ จะต้องคำนึงถึงดัชนีค่าครองชีพอัตราเงินเฟ้อมาตรฐานการครองชีพต้นทุนการผลิตราคาสินค้าและบริการความสามารถของธุรกิจ ผลิตภาพแรงงานสภาพเศรษฐกิจและสังคมเพราะเราเราเราดูตรงนี้เนี่ยเราจะต้องรู้รู้ได้เลยว่า
อืม
เอ่อแต่ละจังหวัดมันไม่ได้มีค่าครองชีพเท่ากันแล้วก็เอ่อความสามารถทางธุรกิจถ้าเป็นในเรื่องของโรงแรมเนี่ยท่องเที่ยวมันไม่ได้ดีทั่วทุกจังหวัดนะครับตอนนี้ถ้าไปดูเอ่อเที่ยวไทยคนละครึ่งก็ยังเหลือสิทธิ์อยู่ประมาณห้าหมื่นสิทธิ์ในเมืองรอง
อืม ค่ะ
นะครับแสดงว่าเมืองรองมันไม่ได้ popular เมืองหลักหมดไปตั้งนานแล้วนะครับ ทั้งทั้งที่จำนวนสิทธิ์มากกว่าด้วยนะครับก็ตรงเนี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้ว ความสามารถในการหารายได้ในภาคธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่ากันทั่วประเทศนะครับแต่การที่คณะกรรมการค่าจ้างกำหนดอัตราเดียวเท่ากันทั่วประเทศเนี่ยก็น่าจะไม่เป็นธรรมแล้วก็เราก็คิดว่า
ค่ะ
อยากจะให้ศาลช่วยพิจารณาว่าเขาได้ใช้กรอบกฎหมายในการ กำหนดแล้วก็ประกาศตัวนี้ออกมาเนี่ยถูกต้องหรือไม่ นะครับ
อ๋อ ค่ะในส่วนของฝ่ายกฎหมายของสมาคมเนี่ยมองในเบื้องต้นแล้วนี่นะคะที่ มองแล้วเนี่ยไม่เป็นไปตามกฎหมายตรงไหนยังไงบ้างคะ
ก็ก็ในข้อ แปดสิบเจ็ด เนี่ยครับคือความหมายคือจริงๆจะต้องเอาเอ่อสภาพเศรษฐกิจสังคมความสามารถธุรกิจกับเมื่อกี้ที่ผมบอกทั้งหมดเนี่ยในแต่ละจังหวัดมาพิจารณาว่า มันมันมันเหลื่อมล้ำกันยังไงแค่ไหน
แปดสิบเจ็ดของกฎหมายอะไรนะคะ
ของพรบแรงงานครับ
พรบแรงงานใช่ไหมคะโอ้
ครับ
ก็คือตรงนี้น่าจะขัด มาตรา แปดสิบเจ็ด พระราชบัญญัติ
ใช่ในวรรคที่หนึ่งครับในวรรคที่หนึ่งคือ
แรง วรรคหนึ่ง
เนี่ยบอกว่าเอ่อจะจะ พิจารณาอัตราค่าจ้างลูกจ้างที่ได้รับอยู่เนี่ยจะต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงตามนี้ก็ดัชนีค่าครองชีพเงินเฟ้อความสามารถทางธุรกิจสภาพเศรษฐกิจและสังคมแล้วเรามองง่ายๆอะครับ สี่ร้อยบาทเท่ากันทั่วประเทศเนี่ยสมมุติว่าพนักงานจะต้องเช่าหอพักในกรุงเทพหรือในภูเก็ตเนี่ยเทียบกับในปัตตานียะลามหาสารคามศรีสะเกษพวกเนี้ย
ราคา
มันจะเท่ากันไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่นะครับแล้วก็แน่นอนราคาห้องพักเช่นเดียวกัน นะครับราคาห้องพักที่อยู่ในจังหวัดต่างๆเหล่านี้ก็ต่ำกว่าอัตราการเข้าพักก็ต่ำกว่านะครับไม่ไม่ไม่สามารถมี occupancy occupancy สูงๆเทียบกับในกรุงเทพกับในภูเก็ตได้ครับ
ถ้าเราไม่ได้ดูที่ตัวบทกฎหมายเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยเข้าใจว่าการขึ้นค่าแรงเนี่ยจะต้องเป็นไปตามระบบของไตรภาคี นั่นก็คือไตรก็คือสามใช่ไหมคะรัฐรัฐฝั่งรัฐบาลลูกจ้างนายจ้าง
ครับ
แล้วก็มาตรา
ครับ
แปดสิบเจ็ด ของพรบโรง แรงงานเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันก็เข้ากับเรื่องของระบบหรือว่าเขาเรียกอะไรระเบียบการ ตัดสินใจ
พิจารณาครับ
ค่าแรงการพิจารณาใช่ไหมคะอืมก็ก็ตรงนั้นก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการตัดสินใจขึ้นค่าแรงครั้งนี้เขาไม่ได้คำนึงตรงนี้ก็เลยเป็น
ใช่
ช่องช่องว่างให้ว่าไปร้องศาลปกครองดูเพื่อ
ใช่แล้วก็ใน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 รายละเอียดตอนที่คณะกรรมการพิจารณาผมเข้าใจว่าพิจารณาหลายรอบกว่าจะสรุปนะครับแต่ว่าไม่เคยเชิญผู้ประกอบการนะไม่เคยเชิญสมาคมไม่เคยเชิญตัวแทนของห้องพักเข้าไป
อ่า
เอ่อรับฟังความคิดเห็นหรือให้ความเห็นว่าเอ่อมันเกิดอะไรขึ้นนะครับคือจริงๆแล้วการกำหนดอัตราเอ่อค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยจริงๆสามารถเลือกประเภทกิจการได้ แต่ว่ามันต้องเลือกท้องที่ที่เหมาะสมด้วย
ค่ะ
แล้ว concept มันต้องคือว่าต้องไปคุ้มครองเขาว่ามีนายจ้างเอ่อจ้างต่ำจนเกินไปไหมเอ่อแรงงานเสียสิทธิ์ตรงไหนไหมนะครับซึ่งในส่วนนี้ต้องเรียนว่าเอ่อพนักงานของโรงแรมเนี่ยเราเคารพในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วไม่ว่าจะปรับกี่ครั้งเราก็เราก็ไม่เคยเอ่อไม่เห็นด้วยนะครับโดยโดยขอให้ยึดว่า
อือหือ
จังหวัดเนี้ยเขาเหมาะสมที่เท่าไหร่ก็ตามนั้นแล้วก็การว่าจ้างเราเนี่ย เรามีสวัสดิการอื่นเรามีเอ่ออาหารกลางวันเรามียูนิฟอร์ม เรามี service charge ให้ด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งซึ่งตรงเนี้ยหนึ่งเราจ้าง base เนี่ยเราไม่ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วแล้วเรายังมี value added ต่างๆให้กับพนักงานที่เป็นสวัสดิการอยู่แล้วซึ่งถ้าถามว่าคนที่เดือดร้อนน่าจะไม่ใช่อาชีพเราอะแต่ตอนนี้เท่าที่เราทราบเหมือนว่าเขาเขาเลือกอาชีพเราเพราะเขาคิดว่าเราอะจ่ายได้ ดูจากจำนวนนักท่องเที่ยวสองสามปีหลังโควิดเนี่ยมันมันดูเป็นตัวเลขที่ดีแต่แต่ก็ต้องเรียนว่ามันคือภาพรวมถูกไหมครับแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกจังหวัดจะดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าท่านกำหนด สี่ร้อย บาทเท่ากันทั่วประเทศเนี่ย สี่ร้อย บาทในปัตตานีกับภูเก็ตก็จ่าย สี่ร้อย แต่ว่าเอ่อจังหวัดที่แบบแทบไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขามาจ่ายเท่ากันอันเนี้ยมันไม่ยุติธรรมครับ
ประเด็นก็คือว่าจะต้องมีการ เอ่อเรียกว่าจัดหมวดหมู่ใหม่บางบางพื้นที่เนี่ยที่เรียกว่าค่าครองชีพ เขาไม่ได้สูงมากเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ต้องเป็นสี่ร้อยบาทเพราะมันต้องมองถึงค่าครองชีพด้วยใช่ไหมคะแล้วก็โรงแรมด้วยขนาดโรงแรมที่เป็นขนาดเล็กเมืองรองทั้งหลายเนี่ยนะคะก็ต้องคำนึงถึงจุดนั้นได้ทีนี้พอ across the board คือหมายว่าเขาเรียกอะไรนะเหมือนกันหมดเลย เท่า
ใช่
ทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมตรงนี้มีเสียงสะท้อนจาก สมาชิกค่ะที่เป็นโรงแรมในเมืองรองเนี่ยเขาถึงขั้นที่ว่า ลำบากมากแค่ไหนยังไงอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยอ่ะตอนนี้
เขาถามความลำบากอะนะเขาก็ลำบากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเอ่อรู้สึกก็คือว่า มันเป็นการแข่งขันที่มันไม่เป็นธรรม
อ๋อ
นะครับถ้าถ้าเมื่อกี้เราไปดูในตัวของประกาศเนี่ยเอ่อจะบอกเลยว่า โทษนะครับ
แข่งขันไม่เป็นธรรมนะคะ
ใช่คือจะบอกว่ากำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประเภทกิจการโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรม ความหมายคือมีใบอนุญาตโรงแรมคุณต้องจ่ายสี่ร้อยบาท
อ๋อ
ไม่มีใบอนุญาตคือทุกวันนี้เราแข่งกับโรงแรมที่ไม่มีใบอนุญาตในต้นทุนที่ไม่เท่ากันอยู่แล้วแล้วก็คนที่ทำถูกต้องต้องตามกฎหมายแบบเราเนี่ย
จ่ายแพง
กลับจะต้องต้องจ่ายแพงกว่าไม่งั้นกฎหมายก็ก็จะมาบังคับใช้นะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เอ่อต้องเรียนว่าเราไม่ได้ขอยกเลิกประกาศทั้งฉบับนะครับ ความหมายคือเราขอแค่ตัดข้อสองวงเล็บหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องของโรงแรมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองในรายละเอียดอื่นของประกาศฉบับนี้ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นเอ่ออัตราต่างๆที่แบ่งเป็นสิบเจ็ดหมวดจังหวัดเนี่ย เอ่ออย่างอย่างจังหวัดละสามร้อยสามสิบเจ็ด สามร้อยสี่สิบห้าบาทก็ แต่ละจังหวัดนั้นก็กลับไปใช้เบสในตัวนั้นเพียงแต่ว่าขอว่าโรงแรมประเภทสอง สาม สี่เนี่ยก็ไปใช้หมวดนี้ด้วยแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะต้องมาเอ่อจ่ายสี่ร้อยบาทนะครับอันอันนี้ก็คือเราเราคิดว่ามันไม่เป็นธรรมกับธุรกิจแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยภาครัฐแทนที่จะสนับสนุนคนที่ทำถูกต้องเนี่ยมามาระบุแบบนี้นะครับ
อืม อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันนะที่จริงๆภาครัฐควรที่จะต้องสนับสนุนสำหรับผู้ประกอบการที่เข้าสู่ระบบเพราะว่าเขาจ่ายภาษีถูกต้อง นะคะ
ครับ
ให้กับทางรัฐะนี่นะคะ
ครับ
อ่า ในขณะที่ผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตอันนี้ก็ ก็อาจจะ อาจจะ
ใช่
ว่าจ่ายน้อยกว่าหรือยังไงแหละนะคะไม่เท่ากันหรอก <laughs> อันนี้นะ
ก็ย้อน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 ไปในเรื่องของคณะกรรมการไตรภาคีเนี่ยนะครับคือมีสามส่วนแล้วก็ ส่วนนายจ้างห้าคน เอ่อ ผู้ลูกจ้างห้าคนสัญญาณขาดไหมครับ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
นะลูกลูกจ้างห้าคนแล้วก็มีภาครัฐห้าคนนะครับแล้วก็บอกว่าสิทธิ์ที่จะสรุปได้เนี่ยต้องเป็นสองในสาม
อ๋อ
นะครับอย่างอย่างกรณีนี้ผมทราบว่าฝั่งนายจ้างห้าคนยังงดออกเสียง นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เป็นฝั่งลูกจ้างห้าคนกับฝั่งภาครัฐห้าคนเขาก็เขาก็ครบสิบเสียงก็ถือว่าสองในสามก็ก็สามารถประกาศได้แต่ก็ที่เรียนไปว่าในรายละเอียดการพิจารณาโดยเฉพาะเจาะจงมาที่กลุ่มอาชีพเนี่ยกลับไม่ได้เรียกเราไปสะท้อนข้อคิดเห็นว่ามันเหมาะสมอะไรไหมครับ
อืม อืมอันนี้ในระยะยาวเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเนาะในการที่ว่าเวลาจะออกกฎหมายออกระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยคือเหมือนไม่ครบ stakeholder สำหรับผู้ที่มีส่วนเสียใช่ไหมคะ
ตรงนี้เราก็ยังสงสัยว่าขั้นตอนที่ไม่เรียกเราเนี่ยเออมันมันชอบด้วยกฎหมายไหมด้วยซ้ำไปนะครับ
โอ้อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งเนาะที่อาจจะพ่วงไปด้วยหรือเปล่าคะได้พ่วงไป
ใช่ ก็ก็เราเรามีเวลาที่จะยื่นน่าจะประมาณภายในยี่สิบวันที่ยี่สิบเดือนหน้าครับเพราะว่าเราต้องหลังจากประกาศราชกิจจาให้ทราบแล้วเนี่ยเรามีเวลาที่จะต้องทำการยื่นศาลปกครองภายในเก้าสิบวันครับก็หลังจากนี้ก็คง คุยกับเอ่อทีมกฎหมายแล้วก็ร่างรายละเอียดเข้าไปครับผม
จริงๆก็อาจจะได้เป็นบรรทัดฐานนะคะ จริงๆเป็นบรรทัดฐานให้กับกับภาคเอกชนหมดเลยว่า ในเวลาที่จะออกกฎระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องแบบให้เรียกคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยมาฟังความเห็นหน่อยจะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างนี้นะคะน่าน่าจะเป็นแบบนั้นอันนี้ก็อยากจะสะท้อนไปเหมือนกันเพราะจริงๆถ้าเราฟังแบบนี้เราฟังแบบไม่ต้องรู้กฎหมายนี่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีส่วนได้ส่วนเสียแต่เราไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยอยู่ๆออกกฎมาปุ๊บอย่างเงี้ยเอาบังคับใช้แล้วแล้วก็ต้องมาค้าความกันอะไรแบบนี้นะมันก็ดูแบบเสียเวลากันทุกฝ่ายเลยก็เลย
คือเอาจริงๆดูดูดูจากประวัติศาสตร์อะนะครับถ้าคือบังเอิญเป็นเรื่องนี้แล้วก็มีความเดือดร้อนจริงๆเนี่ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา
เออ
เราเหมือนเป็นตัวแทนผู้ประกอบอาชีพนะครับสมัยสมาชิกสมาคมจริงๆมีสักพันหนึ่งอะครับแต่ว่าโรงแรมที่มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายก็มีระดับประมาณหมื่นห้าพันทั่วประเทศเราก็คิดว่าเราก็เป็นตัวแทนเขานั่นแหละในฐานะผู้ประกอบอาชีพด้วยกันก็ก็มาสะท้อนตรงนี้แล้วก็ดูจากประวัติศาสตร์เนี่ย ถ้าไม่มีใครแย้งไม่มีใครทำอะไรเนี่ยผมเชื่อเหลือเกิน อันนี้เป็นคาดเดานะแต่เชื่อเหลือเกินว่าวันที่หนึ่งมกราคมสี่ร้อยบาททั่วประเทศทุกจังหวัดทุกอาชีพเนี่ยมันจะตามมานะครับก็หวังว่าการยื่นครั้งนี้เนี่ยคณะกรรมการว่าจ้างก็ดีหรือทาง
อืม
ท่านศาลปกครองเนี่ยจะพิจารณาหรือ จะมีแนวโน้มให้เขาทบทวนในเรื่องของจะใช้อัตราเดียวกันทั่วประเทศได้ไหมเพราะว่าเราก็ได้ยินใน นโยบายของบางพรรคเนี่ยที่จะบอกว่าจะเป็นราคาค่าแรงขั้นต่ำเท่านั้นเท่านี้ภายในปีนั้นปีนี้เท่ากันทั่วประเทศเนี่ยมันมันเป็นที่มาว่า
ค่ะ
จริงๆถ้าท่านไปดูในเรื่องของรายรับรายจ่ายค่าครองชีพเนี่ยมันไม่สามารถทำอัตราเดียวกันได้ครับ
อืม อันนี้ก็ปัญหาเรื่องอัตราเดียว แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งค่ะคุณคุณเทียนประสิทธิ์ค่ะว่าคือมองว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยคืออาจจะเป็นธุรกิจที่ดูเหมือนว่ามีรายได้สูงในบางช่วงเนี่ยอย่างเช่นช่วง high season อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะชาร์จ ราคาลูกค้าได้ก็น่าจะเหมือน absorb แบบ rate นี้ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
คือเวลารายได้สูงเนี่ยพนักงานก็จะได้เยอะนะครับเพราะ service charge เนี่ยมันตามรายได้ถูกไหมครับ แล้วก็ในแง่ของภาครัฐเนี่ยก็ถ้ารายได้สูงก็มีกำไรก็เสียภาษีให้รัฐเนี่ยฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในในเรื่องของธุรกิจเนี่ยมันเป็นเอ่อ demand supply ในในแง่ของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเอ่อโรงแรมเนี่ยสมมุติว่าอยู่ในจังหวัดเดียวกันเนี่ยตั้งอยู่บนถนนเดียวกันโรงแรมบางอันเนี่ยเป็น luxury เนี่ยเขาก็ต้องจ้างลูกจ้างแพงกว่าถูกไหมครับแต่ว่าโรงแรมที่อาจจะเกรดด้อยกว่าเอ่อเก่านิดนึงไม่มีความสามารถแข่งขันสูงเขาก็จะต้องและ requirement ของเขาเนี่ยมันก็จะอ่อนกว่านะโรงแรมที่ luxury ก็ต้องคุณต้องพูดได้อย่างน้อยสองภาษาอย่างเงี้ยสมมตินะใช่ไหมครับต้องมีสามารถความสื่อสารได้อธิบายความกับลูกค้าได้ เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยมันจะเป็น skill แต่ค่าแรงขั้นต่ำจริงๆคือ no skill no experience คือไม่ต้องมีประสบการณ์ไม่ต้องมีอะไรเนี่ยก็เขาเรียกว่าค่าแรงขั้นต่ำเพราะฉะนั้นการแข่งขันกับในเรื่องของ demand supply การการ pitch งานการแย่งแย่งแย่งแรงงานกันเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับเราเราก็เลยว่าเอ๊ะทำไมต้องมากำหนดแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องต้องสะท้อนจริงๆว่าเอ่อรายได้ท่องเที่ยวมันไม่ได้เท่ากันครับมันไม่ได้ดีทั่วประเทศนะครับ
ค่ะเอาว่าสรุปสุดท้ายนะคะว่าทำไมโรงแรมถึง ขั้นต้องฟ้องศาลปกครองกรณีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทค่ะ
ครับก็จริงๆสมาคมโรงแรมนะครับเรายินดีที่จะมีการปรับขึ้นค่าแรงจะทุกปีทุกเท่าไหร่ก็ได้มาจากการคำนวณที่ถูกต้องตามเอ่อสภาพเศรษฐกิจและสังคมของแต่ละพื้นที่
อือหือ
ซึ่งอันนี้เป็นแนวนโยบายที่ทำมาอยู่แล้วแต่ว่าการที่ขึ้นสี่ร้อยบาทเท่ากันทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ
เขาเดือดร้อนครับ
อืม
เขาไม่ได้มีรายได้ดีเหมือนกับจังหวัดหลักๆที่เป็นเมืองท่องเที่ยวหลัก เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราคิดว่าไม่ยุติธรรม
ค่ะนะคะซึ่งตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยยิ่งมา กระหน่ำลง
การท่องเที่ยวตกด้วยปีนี้ครับ
ใช่ไหมคะยิ่งก็เหมือนว่าแบบโลกซ้ำกรรมซัดเข้ามาอีกประมาณนั้นนะที่เที่ยวหายไปมากพอสมควรนะคะโดยเฉพาะเมืองรองล่าสุดนี้
ครับ
ก็เอ่อเที่ยวคนละครึ่งยังไม่เต็มใช่ไหมคะ
ยังเหลือฮะประมาณห้าหมื่นอย่าห้าหมื่นสิทธิ์
อันนี้ก็สะท้อนเห็น
เมืองเมืองเมืองหลักหมดไปตั้งนานแล้วนะเมืองรองเนี่ยมีห้าสิบห้าจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ยัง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 การใช้สิทธิ์ยังไม่ครบเลยขนาดมี เอ่อเงินสนับสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยคนไทยยังไม่อยากไปเที่ยวเมืองรองอ่ะท่านคิดดูแล้วกัน
ค่ะเพราะฉะนั้น
นะครับ
ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทเนี่ยก็คือส่งผลกระทบกับโรงแรมในจังหวัดเมืองรอง แล้วก็
ครับ
ก็อาจจะพูดว่าเป็นโรงแรมที่ไม่ไม่ได้เป็นโรงแรมขนาดใหญ่ไม่ใช่เป็นห้าดาวอะไรอย่างนี้นะคะ
เพราะรอบรอบนี้เขาไม่ได้พูดถึงมาตรฐานดาวนะครับเขาพูดถึงประเภทของใบอนุญาต
อ๋อ
โรงแรม
ค่ะนะคะก็เป็นประเภทสอง สาม สี่นะอ่าอย่างไรก็ตามโดยสรุปแล้วก็คือโรงแรมในเมืองรองเนี่ยได้รับผลกระทบหนักเพราะว่านักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ไปเที่ยวมากมายนะแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจด้วยก็เลยจำเป็นนะคะในการที่จะให้พิจารณาเรื่องค่าแรงขั้นต่ำใหม่ทบทวนนะเลยไปสอนฟ้องศาลปกครอง สี่ร้อย บาทแบกไม่ไหวแน่นะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ